ขณะนี้ เรามาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี วันนี้ มีโครงการอบรมเพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตของเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับห้าสิบเก้า และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตรนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายในวันนี้ในการอบรมถ่ายทอดความรู้ และ เราจะเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ฐานเรียนรู้ต่างๆ ตามไปดูกับผมด้วยกันเลยครับ
จังหวัดราชบุรีเดินหน้าอบรมเกษตรกร สร้างอาชีพสู้ภัยแล้ง จากสถานการณ์ปัญหาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างกว้างขวาง ทำให้รัฐบาลมีมาตรการต่างๆ ช่วยเหลือเกษตรกรออกมาเป็นจำนวนมาก หนึ่งในมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร คือการถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆ รวมทั้งเทคโนโลยีที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรนำความรู้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในช่วงภัยแล้ง ผ่านศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จังหวัดราชบุรี จัดอบรมเพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตร ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ทุกอำเภอจำนวน สิบ ศูนย์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลหนองพันจันทร์ จากการดำเนินงานครั้งนี้ ทำให้เกษตรกรได้รับความรู้ทั้งด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ การแปรรูปผลผลิตการเกษตร ตลอดทั้งการทำบัญชีฟาร์ม ทำให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนต่อไป
จากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช ได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าด้านการเกษตรขึ้นจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ ซึ่งรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็ได้มีการ จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกร เป็นการบูรณาการการของหน่วยงานต่างๆใน กระทรวงเกษตร เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้มาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต้นทุนการผลิต ด้านการตลาด ด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะฮะเราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในนี้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านไม้ผล พืชผัก หรือข้าวจากปัญหาภัยแล้งที่ผ่านมาเกษตรกร ที่จังหวัดราชบุรีจำนวน สองพันห้าร้อย คนนะฮะก็ได้มีการเรียนรู้ที่ศูนย์ แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะ ในการประกอบอาชีพต่างๆทางด้านการเกษตรเพื่อที่จะบรรเทาภัยแล้งต่างๆซึ่งเกษตรกรก็ส่วนมากก็มีความพึงพอใจในเรื่องของความรู้หรือองค์ความรู้ที่ได้รับซึ่งมีการบูรณาการกันของหลายๆหน่วยงานที่มาช่วยกันในกระทรวงเกษตรทั้งหมดและก็จะเป็นเอกชนด้วยนะครับเราไม่ใช่เฉพาะเกษตรอย่างเดียวเราก็จะมีภาคนอกภาค นอกภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็น บริษัทห้างร้านต่างๆก็มาช่วยกันในศูนย์แห่งนี้ครับ
ประโยชน์ที่ได้ประชุม มาอบรมนะครั้งนี้บรรยายได้ความรู้เรื่องการประมงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด แล้วก็ปลูกผัก ผักสวนครัวแล้วก็เกษตรปลอดสารพิษ ปุ๋ยหมัก